กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมนอกกระแสกันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Hero Combat กับผม NT Channel นั่นเองนะครับผมสำหรับเกมนี้นะฮะก็จะเป็นเกม Turn Based ละกันอีกแล้ว <laughs> Turn Based แนวนี้จะเยอะมากๆนะครับผมแต่ที่พิเศษเลยที่ผมรู้สึกชอบนะครับก็คือเกมนี้นะฮะมันจะมีการที่รวมอนิเมะมากมายนะผมเข้ามาอยู่ในเกมนี้เกมเดียวละกันนะครับผมสำหรับลิงก์โหลดนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างนะครับผมสามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับอันนี้เราสามารถสมัครด้วยอีเมลของเราก็ได้ หรือว่าจะแบบทดลองเล่นโดยการที่กดแบบ ID Guest มาก่อนก็ได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมแบบว่ามาศึกษาเกมก่อนที่จะเล่นจริงก็ได้เหมือนกันนะครับซึ่งณตอนนี้มีอยู่ประมาณ3เซิร์ฟนะฮะผมเล่นอยู่เซิร์ฟที่2นั่นเองนะครับผมถ้าใครอยากจะตามมานะครับผมหรืออยากจะเห็นเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะฮะเดี๋ยวเราขออนุญาตพามาดูตัวละครกันหน่อยดีกว่าครับว่าตัวละครเนี่ยมีกี่เรื่องนะครับเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยละกันนี่ฮะ ชิโนบุมาจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรครับโบฮาแอนครอกนะครับผมมาจากเรื่องวันพีซนั่นเองนี่เห็นไหมและเรื่องนี้ผมจำไม่ได้ผมไม่เคยดูนะฮะต้องขออภัยด้วยตัวที่3กับตัวที่4นะครับผมแต่ผมเคยเห็นมันผ่านแล้วแหละนะครับผมแล้วก็จะมีซาสึเกะด้วยนะฮะที่มาจากเรื่อง NARUTO นะครับผมรวมถึงนี่เลยครับผมคิโรตูดนะครับผม Sword Art Online <laughs> เบนจิต้านะผมมาจากโงกุนด้วยนะฮะโอ้โหและตัวละครแต่ละเรื่องเนี่ยไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับอย่างเช่นวันพีซเนี่ยก็มีเอสมาด้วยมีนี่ครับผมลูฟี่นิกะร่างเกียร์5ครับแบบตึงๆโอ้โหโคตรเท่ผมบอกเลยร่างนี้นะฮะแล้วก็เป็นตัวร้ายอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยผมมาดาระ มาจาก NARUTO ครับผมและเกมนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสายๆนะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีทั้งรูปดาบนะครับแล้วก็รูปดาบแบบไขว้นะฮะแล้วก็จะมีสายรักษาอะไรประมาณนั้นแล้วก็รวมถึงนะฮะก็จะมีสายแทงด้วยอย่างเช่นตอนนี้ผมก็จะมีโกโจซาโตรุด้วยนั่นเองครับผมมาจากมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะฮะส่วนตัวผมอยากได้ร่างนี้มากๆเลยแต่ดูจากทรงแล้วน่าจะยาก <laughs> น่าจะยากมากๆนะครับและดูผ่านๆนะครับตัวละครเกมนี้คือเยอะมากๆนะครับผมดูดิโอ้โหแต่ผมขัดใจอย่างหนึ่งคือนี่ครับ Street Fighter ครับระดับตัวละครพระเอกนะ ทำไมเป็นแค่ระดับ R ครับเนี่ยโอ้โหรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจยังไงไม่รู้อะ <laughs> และเกมนี้นะผมก็จะมีทั้งหมด4ธาตุนะครับผมมีธาตุไฟนะครับผมอันนี้ธาตุอะไรอันนี้ธาตุลมอะไรประมาณนั้นนะครับผมแบ่งเป็นธาตุแล้วแหละน่าจะใช่ครับเอ้ยมีตัวนี้ด้วยทุกคน มาจากอันนี้ครับผม Attack on Titan นะครับผมเยเคโคตรเท่ตอนนี้ผมเล่นอยู่ประมาณเลเวล24นะครับผมก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละนะครับผมปลดเนื้อเรื่องต่างๆไปเยอะแล้วนะครับผมแต่วันนี้ก่อนที่จะไปเริ่มกันผมขอมาสุ่มกาชากันนิดนึงดีกว่าเพราะกาชาเนี่ยแบบ มีแต่ตัวสวยๆดูดิ โคตรหลอกล่อเราเลยนะฮะ มาครับคุณเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับ มันมีให้ดูไหมว่าจะตัวอะไรบ้างวะ เหมือนจะไม่มีให้ดูปะเราอยากดูอะว่าแบบมีตัวอะไรเด็ด drop บ้างอะมีบอกไหมเอ่ย ไม่มีนะ เหมือนจะไม่มีครับทุกคน มีแค่ตรงนี้นะครับผมที่แบบว่าเราเก็บตัวละครครบนะฮะ จะได้รับเพชรนั่นเองนะครับผม ตรงนี้ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่หรอก อุ้ยแต่นี่โอ้โห โคตรเท่อะผมบอกเลยนะฮะ ออร่า SSR นี่มันออกจริงมาเกมนี้ เราเปิดประเดิมไปก่อนนะครับผม เพราะว่าเขาบอกว่า 38 ครั้งเนี่ยต้องมี SSR แน่นอน ไปก่อน 1 ครั้งแรกครับผม การสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมสำหรับฟังก์ชันนะฮะ ก็จะเป็นเอาอนิเมะทุกตัวนะครับผมมารวมกันนะฮะ โคตรสวยอะผมบอกเลยนะครับ ขออนุญาตเบาเสียงสักครู่แล้วกัน อุ้ยได้วีวีมาด้วยครับผมมาจากวันพีชนะครับผม อุ้ยมีด้วยเหรออินุยาชะ <laughs> โอ้โหไประดับ SR นะครับผมอนิเมะเยอะจริงว่ะ โอ้ได้ซ้ำมาด้วยนะฮะ เหมือนจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แล้วก็ได้เรมานะครับผม และมาแล้วผม SSR ออกไม่ยากครับผม ตัวละครสายแทงนะครับผมคิดด้วยตูดของเรา โอเคครับ เราข้ามไปเลยไหม จะมีออกอีกไหมล่ะ SSR น่ะ มาอีกไหมฮึบ ไม่มาครับผม ถือว่าได้ไวมากเลยนะเนี่ย SSR เนี่ย ออกดีครับ อย่างนี้ถือว่าดวงดี ดวงกำลังมาแล้วก็ต้องไปต่อครับเพื่อนๆ ไปกันครับผม Enjoy ครับทุกคน โอ้การสุ่มแบบโคตรน่ารักอะ <laughs> ดูดิ คือแบบตัวการ์ตูนน่ารักมากนะครับผม และไปต่อสู้ในเกมเนี่ยน่ารักกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ ผมไม่ชัวร์เหมือนกันว่าในนี้จะมีลูฟี่เกียร์5 <laughs> ลูฟี่เกียร์5โอ้ยลิ้นพันหน่อยขอโทษด้วยครับทุกคน อยากได้ลูฟี่เหมือนกันครับถ้าพูดตามตรงนะ อุ้ยแล้วก็มีเมื่อกี้ด้วยครับผม เกิดใหม่ทั้งทีไปซาลาไปซาและนะฮะ นี่เลย มาด้วยนะครับผม โห อนิเมะเยอะจริง เราสุ่มต่อครับทุกคน เราไม่รอ เราต้องไปต่อครับ ตอนนี้เรากันดวงมาครับผม ดวงกำลังมา ต้องมาอีก มาไหม โอ้โห <laughs> ปู่จากโงกุลครับทุกคน บุเท่าตุ๋ยนะฮะ โอเคครับผม ข้ามไปเลยครับ อุ้ยได้มาด้วยครับผม โอ้โห Attack on Titan นะฮะ To be คือเรื่องอะไรวะ ใครรู้คอมเมนต์หน่อยละกันนะครับ อนิเมะเยอะจริงครับ แล้วก็มีปากคำสาปด้วยนะฮะ โอ้โห มาบ่อยเกินลูก ใจเย็น โอ้โห ไวจัง หมดแล้วเหรอ โอเคครับผม เราขอพักเบรกอย่างนี้ดีกว่านะครับผม ประมาณนี้นะ ซึ่งถ้าเราสุ่มครบ 30 ครั้งเนี่ย เราจะได้รับกล่องตรงนี้ด้วยนะครับผม 1 กล่องนะ เดี๋ยวเราไปเปิดดีกว่าว่าเราจะได้อะไรนะครับผม อย่างที่บอกไปนะครับผม น่าจะไม่สุ่มให้ดูแล้วนะครับ น่าจะดองรอตัวละครตัวใหม่มาแล้วกันนะครับผม เฮ้ย ได้ Random SSR เลยว่ะ ทุกคนดวงดีเนี่ย นี่ถือว่าดีนะครับ เกมนี้แจกหนักมากๆเลย เพียงแค่เพื่อนๆนะครับ สุ่มประมาณ 30 ครั้งนะฮะ น่าจะได้รับ SSR แบบการันตีแน่นอน มาไหม ลูฟี่ โอเคครับผม ได้อาจารย์ล็อกลีมานะครับผม ก็คือเขาชื่ออะไรวะ ไอตัวนี้จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวขออ่านหน่อย อ้อยกายครับ ชื่อกายเลย ตรงตัวมาก เป็นตัวละครสายแทงนะครับ คลิปนี้ได้สายแทงมา2ตัวเลยนะ ทั้งคิริตูดกับแล้วก็กายด้วยนั่นเองนะครับผม มาจากทั้ง NARUTO แล้วก็ Sword Art Online เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาไปดู gameplay คร่าวๆดีกว่า ณ ตอนนี้ผมถึงบท 6 แล้วนะ คือไวมาก <laughs> ไวจริงครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมก็จะมีทั้งระบบ auto ด้วยนะครับผม แล้วก็จะมีระบบ speed ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยาก auto ก็เพียงกดยกเลิกมุมซ้ายได้เลยนะฮะ แต่ผมอยาก auto ผมก็กด auto ไปเลยประมาณนี้นะฮะ ตัวละครของเราสามารถใส่ได้สูงสุด 6 ตัวละครนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะฮะ แล้วก็จะเป็นการเก็บ Energy Charge ในของความโกรธนะครับผมในการทุกๆ ครั้งที่ออกไปโจมตีนะฮะ แต่ตรงนี้นะครับไม่ได้เป็นการชาร์จท่าไม้ตายของตัวละครแต่อย่างใดนะครับ แต่เป็นตัวละครหลักของเราต่างหากนั่นเองนะฮะ นี่ครับผมอย่างเช่นตัวละครหลักเราใช้ skill นะครับผมเก็บชาร์จครบแล้วก็จะเป็นการปล่อยใส่เป้าหมายไปนั่นเองนะครับ คือเกจโจมตีเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันนะครับผมกับตัวละครหลักแล้วก็ตัวละครรองพวกเรานั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมนี้สำหรับผมก็ถือว่าการ์ตูนน่ารักมากเลยนะ ตัวการ์ตูนโคตรบองแบลอะ <laughs> แล้วก็ชิโนบุนะครับผมมีพิษเหมือนเดิม ที่ผมชอบคือชิโนบุมีพิษเนี่ยแหละ แล้วก็โจมตีไปครับตึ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 บ เห็นไหมมันจะมีการเด้งเลือดด้วยนะครับผมก็คือตัวละครสายรักษานะ damage จะไม่ได้แรงหวือหวาครับทีมนี้ตอนนี้คือตัวละครเราน้อยครับเดี๋ยวเราต้องไปจัดทีมใหม่ด้วยนะฮะเพราะว่าได้ตัวละครใหม่มาถึง2ตัวละครเลยเดียวเชียว โอเคครับ ตรงนี้จะไม่มีอะไรมากมายนะครับผมเราสามารถกดคูณ2คูณ3ได้เลยนะเห็นปะเพื่อแบบว่าให้เกมไวนะครับหรือว่าใครที่เกียจดูสามารถกด skip ได้เลยนะ skip เหมือนจะขึ้นมาก็ต่อเมื่อเราค่าพลังแตกต่างกับเป้าหมาย หรือว่าเราใกล้ชนะแล้วอะไรประมาณนั้นนะฮะถึงกดข้ามมันจะมาเนาะและทุกๆ ครั้งที่เราเล่นผ่านด่านหรือบทต่างๆนะครับเราก็จะได้ตั๋วสุ่มมานั่นเองนะฮะซึ่งผมว่าในอนาคตเนี่ยเพชรที่เราดองไว้เนี่ยก็ต้องมีตัวละคร SSR พวกแบบลูฟี่โกโจแน่นอนนะครับตัวแบบหายากๆเนี่ยต้องมาแน่นอนนะฮะ และตัวละครต่างๆที่เรามีนะครับเราสามารถกดอัพดาวได้ด้วยนะ ซึ่งการอัพดาวตรงนี้นะครับมันต้องใช้ตัวมันเองนะฮะและสมมุตินะครับผมถ้าเราอัพดาวได้เสร็จนะครับมันก็จะปลดล็อก skill เพิ่มให้เราอย่างเช่นชิโนบุเราเนี่ยเรา2ดาวนะครับก็จะปลด skill เป็น3 skill นะฮะอย่างเช่นตัวละครตัวนี้จะมีแค่2 skill ก็เพราะว่ายังเป็น1ดาวอยู่นั่นเองนะฮะ และเกมนี้นะครับผมก็จะมีทั้งอัปเกรดเลเวลตัวละครเราได้อัพเลื่อนขั้นของเราได้เองนะครับซึ่งตอนนี้ผมบวก2อยู่นั่นเอง รวมถึงนะครับก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็นการอัพดาวครับเดี๋ยวอัพให้ดูเลยเห็นไหมพอได้สำเร็จนะครับผม skill ก็จะออกมาเพิ่มเป็น3 skill แล้วนั่นเองนะฮะรวมถึงเกมนี้มี costume ด้วยครับทุกคนนี่โคตรเท่ไม่ใช่เท่ดิโคตรน่ารักนะฮะ น่ารักมากเลยนะฮะแล้วก็จะมีในการที่อัปเกรด skill ให้กับเราได้ด้วยนะครับผมทำให้ตัวละครของเรา skill แรงขึ้น แล้วก็จะมีเพิ่ม stat เล็กน้อยนะครับผม SP ATK Def นะครับผมและรวมถึงนะครับผมท้ายคลิปอย่างนี้นะฮะก็จะมีโค้ดมาฝากละกันนะครับผมสำหรับโค้ดนะครับก็ขึ้นให้ตามนี้เลยละกันนะครับผมเกมนี้ผมก็ไปเจอมาจากช่องต่างประเทศนะฮะก็รู้สึกว่ามันน่าเล่นดีนะครับก็เลยเอามาฝากเพื่อนๆละกันนะครับผมถ้าใครอยากให้ทำเกมนี้ต่อก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยละกันนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำให้ละกันเนาะและถ้าใครอยากจะโหลดมาเล่นนะครับก็ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วก็รวมถึงมีโค้ดแจกด้วยเองนะครับและกิจกรรมเกมนี้ก็ถือว่าเยอะนะมีให้ทำหลากหลายมากๆเลยนะครับและเกมนี้ก็เพิ่งเปิดได้ด้วยนะฮะมีแค่3เซิร์ฟเองตอนนี้นะครับผมก็แนะนำว่าใครมาก่อนก็จะได้ดูข้อมูลเกมก่อนนั่นเองนะจ๊ะ และเจอกันครับบ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.